ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ระวังล้มระวังล้ม ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆที่เต้นให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าจ้า ขอบคุณครับ น้องๆมีกันกี่คนที่เต้นเมื่อกี้ นับให้พี่นับพี่หน่อยนับให้หน่อยมีกี่คน ฮะแม่ก็เต้นเหรอ มันไม่พอ ไม่พอไม่พอ กี่คนนะ10 คน ไปแบ่งกันกินขนม ไม่ต้องให้ครูนะไม่ต้องให้ครู เก็บไว้เลยไม่ต้องให้ครูฮะให้แม่อะไรนะ10 บาทก็เอาหมดแล้วที่ไม่มี อ๋อให้นี่ <laughs> ให้ก่อนเลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วให้แม่อ่ะกระจายรายได้กันแม่มาช่วยกันขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอะไรนะแม่จับมือหน่อยอ่ะ โอ้โห ขอบคุณครับ ได้เลยฮะ นะพื้นที่ครับแคบนิดนึงนะฮะระวังนิดนึงค่อยๆเดินเปลี่ยนกันใครเสร็จแล้วก็กลับที่นะจ๊ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะรักข้ามคลอง เอาไว้ก่อนเราไว้แป๊บนึง แต่ไม่ต้องให้ครูนะเมื่อกี้แบ่งกัน ฮะครูถ่ายคลิปไปแล้วด้วย ขอบคุณครับ อะไรนะ อะไรนะ เมื่อกี้หนูก็เต้น100หาร 5อ๋อไม่เอานะโอเค โอเคงั้นเราก็มีน้ำใจซะด้วย ขอบคุณครับ มีน้ำใจซะด้วยเราเมื่อกี้ โอเคขอบคุณครับ มา โยกๆกันต่อจ้ะ โอ้ขอบคุณนะครับสุดหล่อ ขอบคุณครับอยากเห็นพี่ไลอันไม่มองหน้าพี่ไลอันเลยอะ ฮะ มา ข้างบนเต้นได้นะจ๊ะ แต่ระวังตก